กลับไปเมื่อปี 2563 เคยมีข่าวดังว่าคุณแม่พนิดาคนนี้ไม่ใช่แม่ที่แท้จริงของแตงโม โดยมีรายงานว่ามีข่าวลือไปทั่วหมู่บ้านโพมูล ตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี กรณีแม่ของดาราสาวชื่อดังเสียชีวิตแล้ว โดยญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านโพมูล เมื่อผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบพบว่า ภายในวัดบ้านโพมูลญาติผู้เสียชีวิตกำลังนั่งปรึกษาหารือ ถึงการติดต่อกับดาราสาว โดยนางศรีไพรชัยมงกุฎอ้างว่าพี่สาวตนคือนางไพรัตน์ชัยมงกุฎประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ และเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 โดยก่อนที่พี่สาวจะสิ้นใจ พี่สาวร้องคร่ำครวญว่าอยากจะเจอลูกสาวที่พลัดพรากจากกันมานานหลายสิบปี ตั้งแต่ลูกสาวยังเล็ก ชื่อนางสาววันวิสาสุวรรณพร หรือชื่อในวงการนักแสดงคือแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์พวกตนกับญาติเลยอยากติดต่อให้แตงโมมากราบศพแม่เป็นครั้งสุดท้าย เพราะคิดว่าแตงโมยังไม่ทราบว่าแม่บังเกิดเกล้าได้เสียชีวิตลงแล้ว ทั้งนี้นางศรีไพรได้เล่าเรื่องราวในอดีตว่า พี่สาวพบรักและอยู่กินกับนายวิรศักดิ์สุวรรณพรที่มีอาชีพเป็นวิศวกร ให้กำเนิดพยานรักขึ้นมาหนึ่งคนคือน้องแตงโม ต่อมาทั้งคู่มีปัญหาระหองระแหงกันจนต้องเลิกรากันไป โดยน้องแตงโมไปอยู่ในความดูแลของพ่อ ซึ่งตลอดเวลานางไพรัตน์ได้พยายามติดต่อกับน้องแตงโม แต่ถูกนายวิรศักดิ์กีดกันไม่ให้แม่ลูกเจอหน้ากัน กระทั่งนาย